เมนู
เมนูอะไรดีคะวันนี้
เมนูอันนี้คือ ซุปหน่อไม้ภาษาอังกฤษคือ
อ่า ซุปหน่อไม้ก็คือ bamboo salad
bamboo salad
salad โอ เคค่ะ
bamboo salad bamboo salad
เราจะเริ่มต้นกันเลยนะคะ
จะเริ่มต้นด้วยการเอาหน่อไม้ที่ต้มแล้วใส่เข้าไป
ใช่ค่ะเหมาะเหมาะ
อันนี้เชฟเขาบอกเราไว้
อ่ะใช่ หน่อไม้นี้ต้มแล้วนะคะ
เชฟก็บอกเราว่า ต้มแล้วต้มแล้วค่ะ แล้วก็ขูด
Bamboo is already cooked
อ่า
already boiled
ค่ะ
ready to use
ใส่ไปแล้วก็ให้ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าคืออะไร
fish เอ่อ fish
fish อะไร fish
fish uh, fish pickle fish pickle the sauce of fish pickle โอเค
fish
เราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ
น้ำปลาร้าค่ะ
อือฮึ ใส่น้ำปลาร้าอุ๊บเดี๋ยวเราต้องใส่ตวงใช่ไหมคะสามช้อนใช่ไหมคะเชฟ
สามช้อน
เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งนะ
ไปแล้วไปแล้วแค่ครึ่ง
อ๋อ
หนึ่งสองแล้วก็ใส่นิดนึงนะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
อือฮึใส่น้ำปลาร้าสามช้อน
ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วสามช้อนแล้วก็จะคนนะคะ
อันนี้บอกสูตรด้วย
คนให้เข้ากัน
ก็เลย
อ่าหลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะต้องใส
คนให้เข้ากัน
่ข้าวคั่ว
ต่อไป
จากพริก
เทเลยไหมคะ
แล้วก็พริกป่นนะคะ
ไปเลยค่ะ
เทเลย
เอ่อ
ทั้งหมดเลย
grill rice sticky rice grill
grill grill sticky rice
sticky rice and dry chili
อ่า dry chili ใส่เข้าไป
อืม
ง่ายๆเลยเมนูนี้
ใช่
เตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์
mix together
เตรียมให้หมดเลยแล้วก็ใส่แล้วก็คลุกคลุกคลุกเนาะอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
อือฮึ very easy
easy easy easy
very very easy ฮะ
easy
ใส่หอมแดง
ต่อไปก็
easy นี่อะไรคะเชฟ
หอมแดง
ง่ายๆค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ
อ่า
ได้แล้วนะคะ
อ่าป้าเล็กคะ
ใส่นี้ไหมคะ
เราจะใส่อะไรมั่งคะ
ใส่หัวหอมแดงค่ะ
ทีนี้มีอะไรมั่งในนี้คะป้าเล็ก
ใส่ใส่หอมแดง
ใส่หอมแดง
ต้นหอมผักช
อ๋อ
ี
หอมแดงคืออะไรนะ
หอมแดง หอมแดง shallot
ชาลอต
ใช่เหรอ
อันอันนี้ผักชี ผักชีใช่ไหม There's a
ผักชีใช่ค่ะ
coriander may uh but it's a Thai coriander it's bigger
ผักชีใบเลื่อย
uh, wait um it's different coriander one of the Thai coriander โอเค เรียบร้อยค่ะ
เคล้าเบา
แล้วก็จะโอเค
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
mix them together
ได้เวลาชิมค่ะ
อืมได้เวลาชิมแล้วใช่ไหมคะโอเค
ได้เวลาชิม ขอชิมหน่อยค่ะ
ลองชิมดูซิว่าเป็นยังไง ขาดอะไรไปสักอย่างไหม
ผัดเปรี้ยว
ขาดเปรี้ยวใช่ไหมโอ้มะนาวใช่แล้วแต่คนชอบนะคะ
ๆมะนาวค่ะ
ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ว่าเราชอบเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะกลมกล่อมอ่าใช่
วิตามินซีเยอะด้วย ใส่ลงไป พอไหมคะคิดเดียวคิดว่า
โอเค
โอเค น่าจะพอ
mix mix mix
ready we ready to taste
แล้วก็เดี๋ยวก็จะชิมนะคะ
เราจะชิมนะคะ จะได้ชิมใช่ไหมทีเนี้ย
ก็ได้ชิมนะคะ
อืม ขอช้อนชิมด้วยค่ะ
ช้อนชิมไม่มีค่ะ
อ้าวนี่ไงคะ
ต้อง
ไม่ใช่
แล้วอีกอันหนึ่งปลาร้า
อันนี้คือปลาร้าค่ะเอา
เค็มขึ้นนะ อ่ะเราชิมเลยเอาเราชิมไหม
เอาชิชิเอาอันนี้ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่ะเราชิมอันไหนก็ได้
เอาช้อนนี้แหละชิม
อืม เอาเลยค่ะปลาเล็ก
ซิมเบิง
อืม ซิมเบิงเซมเบิง
ซิมเบิง
แซ่บบอ
ซิมเบิงขาดข้าวเหนียวมา
อืมแซ่บค่ะ
แซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บอีหลี อืมแซ่บนะ
ใส่จานเลยค่ะ
แซ่บแซ่บ
อร่อยมากค่ะ delicious
ใส่จานเลย
อ๋อโอเค เดี๋ยวอันนี้
อร่อยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอันนี้
นอกจากความแซ่บแล้วก็จะต้อง
ใช่
ความงามก็ต้องมี
ใช่ค่ะ
อ่า
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ก่อนอื่น อยากจะชิม เพราะว่ายังไม่เคยชิมเลย
อันนี้
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเขาจัดใส่จานแล้วขอชิมอยากจะชิมเอ่อดอกไม้เขาเรียกอะไรนะคะ
ได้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 
ดอก
ดอกชมจันทร์
ดอกชมจันทร์เป็นเป็นเป็นผักนะคะ ไม่ใช่จะสวยอย่างเดียว
ดอกชมจันทร์เนี่ย
คงจะอร่อยด้วยใช่ไหม
ดอกไม้กินได้
ดอกไม้กินได้ยังยังยังไม่ยังยังไม่ทราบนะคะว่า
เป็น
อร่อยไหมเดี๋ยวจะขอชิมเพราะยังไม่เคยชิมเลย ยังไม่เคยเห็นด้วยนี่ครั้งแรกเห็นมีผักนิดนึงเราผักใส่เข้าไป
แล้วดอกชมจันทร์ก็ชื่ออะไรอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะ
ดอกชมจันทร์นี่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจันทร์นี่ก็
พระอาทิตย์เอ้ยพระจันทร์ก็คือ
อาจารย์
moon
ใช่เอ่อ
จันทร์ก็คือ moon ใช่ไหมชมจันทร์ก็คือ sea moon
เอ่อ ชมจันทร์ ซีมูนนะโอเคตั้งชื่อให้เลยซีมูนนี่แบบน่า
มั่วมาก
รักดีเหมือนกัน
sea moon อ่ะชิมเลยค่ะ
อ่า
จริงๆเขาไม่ได้ชื่อนี้หรอกไม่ได้ก็มั่วๆไป
อุ้ย อ่ะชิมไหมชิมด้วยกันไหม
อันนี้
คนละอัน เปิดออกไหม
ไม่ต้องเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยนี่เป็นยังไง
เปิดก็จะมีเกสรข้างในเราเอาเกสรเขาออก
อ่า ถ้าเขาเปิดออกมานี่เขาจะเป็นอ่าก็เป็นคล้ายๆ
นิดนึง
ดอกผักบุ้งใช่ไหม
คล้ายๆคล้ายๆคล้าย
อ่า very similar with the morning glory
ๆค่ะ
flower
แต่เขาจะบานตอนกลางคืนไง
อืมนี่อร่อยด้วย
ใช่
อืมอร่อยนะ
อร่อยอร่อยค่ะ
หอมนิดนึงด้วยหรือเปล่า
ดอกเป็นสีขาวหอม แล้วบานกลางคืน ก็คือ
อืม I like it
ที่มา ของชื่อชมจันทร์
อันนี้กินได้ด้วยใช่ไหม
กิน
กินได้
อร่อยนะ
ค่ะอันนั้นครัว
กินได้เหรอพวกอันนี้ไม่ต้องกินฮะ
มันจะมี มันจะมี มันจะมียางนิดนึงตอนที่เราเก็บ
อืมคล้ายๆ
กินแค่แค่
เดี๋ยวตอนนี้ยางมันหายไป
ผักบุ้งเลย
ก้านเปล่า
แล้วเหมือนผักบุ้งเลย เหมือนดอกผักบุ้งเลยแต่เขาจะใหญ่กว่า
อืม อืม
แล้วก็บานตอนกลางคืน
อืม
นี่แหละ ชมจันทร์
อร่อยขอบคุณมากค่ะ
เป็นไม้เลื้อย
อืม
ผ่านไปหนึ่งเมนู
เรียบร้อย
ผ่านไปแล้วค่ะหนึ่งเมนูอร่อยมาก
easy มาก ๆ
ๆ Bamboo salad
Bamboo salad
Thai bamboo salad
Thai bamboo salad
originally come from northeast of Thailand มาจากอีสานใช่ไหมคะ
โอ้
เอ่อเอ่อดั้งเดิมแต่ว่าเราเอามาประยุกต์นะคะ
ใช่ ใช่ อันนี้ใช้หน่อไม้ของสวนไผ่มีสุข
เรามาประยุกต์ ใช่ หน่อไม้ที่นี่เลยของสวนไผ่มีสุขนะคะ
ผักก็ที่นี่
ใช่ทุกอย่างของที่นี่เลยเป็นออร์แกนิกนะคะ ปลอดสาร อร่อยมากค่ะ
โอเค
โอเค
นะ เชฟส่งนี่